ค่ะ ก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ทั้ง onsite แล้วก็ on floor นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงชนัดดาสมคงค่ะ ก็เป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำเนินงาน remission นะคะ ก็จะขออนุญาตเล่าจากภาพเล็กในระดับอำเภอไปจนถึงภาพระดับจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ อันดับแรกรู้จักโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์กันก่อนนะคะ โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์เนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลขนาด เอ็ม สอง นะคะ มีเตียงให้บริการทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงค่ะ เรามีประชากรในพื้นที่เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะคะ และประชากร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเนี่ยค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งพัน คนนะคะ ขอโทษค่ะ พูดผิด ในประชากร หนึ่งแสนหนึ่งพัน คนเป็นความดันซะแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน คนค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นเบาหวาน หกพัน คนนะคะคิดเป็นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเบาหวานนะ แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ความดันค่ะ และอันดับโรคที่มาใช้บริการในผู้ป่วยนอกมากที่สุดก็หนีไม่พ้นนะคะ โรค เอ็น ซี ดี ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความดันและเบาหวานนะคะ ชิงอยู่สองอันดับนี้แหละค่ะ มีปี หกห้า ที่โควิดนะคะ แซงหน้า ขึ้นมานะคะ และคนไข้เราก็ทยอยย้ายคลินิกค่ะ จากอยู่คลินิกความดันเบาหวานนะคะ ทยอยย้ายไป ซี เค ดี Stroke เอ ซี เอส นะคะ ถามว่าเราดีใจไหมคนไข้เราน้อยลง ไม่นะคะ เราก็ยังรู้สึก suffer เนาะว่าคนไข้เรารักษายังไง ทำไมคนไข้เราไปคลินิกอื่นเนาะ แทนที่จะได้ลดยาหยุดยานะคะ แล้วเราทำอะไรอยู่ ก็มีการทบทวนกันในทีมนะคะว่า คนไข้เบาหวานแค่ เอ วัน ซี เขาลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขาลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากโรคเบาหวาน แล้วก็ลดทั้ง microvascular complication แล้วก็ macrovascular complication นะคะ ดังนั้นค่ะ การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนั้นก็เป็นนายแพทย์จิรชาตินะคะ ท่านก็ได้เล็งเห็นความสำคัญกำหนดให้การจัดการ โรคทาง เอ็น ซี ดี เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์หลักหนึ่งในสามที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะคะ ที่เราจะต้องมาดำเนินงานร่วมกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน เอ็น ซี ดี นะคะ ทั้งต้นน้ำกลางน้ำค่ะ กลางน้ำเนี่ยก็คือทำให้เกิด ดี เอ็ม remission นะคะ ทำยังไงให้ผู้ป่วยเบาหวานของเราเนี่ยสามารถจะควบคุมควบคุมโรคได้ดี แล้วก็ลดยาหยุดยาได้ สำหรับต้นน้ำก็ทำให้กลุ่มเสี่ยงเขากลายเป็นกลุ่มปกตินะคะ โดยที่ใช้อาศัยโมเดลของโรงพยาบาลบ้านตาขุนค่ะ ที่มาของการดำเนินงาน Remission ของโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์นะคะ ทางทีมกาญจนดิษฐ์ของเราเนี่ยทั้งทีมแพทย์พยาบาลเภสัชนักโภชนาการแล้วก็นักกายภาพนะคะ เราก็ได้เข้าร่วมอบรมกับโรงพยาบาลบ้านตาขุนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หลังจากเรียนจบแล้วค่ะ กลับมางงนะคะ ว่าเราจะทำงานต่อยังไง เพราะว่าคนไข้เราเยอะเนาะการจัดบริการที่ไปดูงานมาคือใช้เวลาเนาะในการดูแลคนไข้ แล้วก็ต้องมีทีมให้บริการที่ ค่อนข้างที่จะต้องแบ่งเวลาออกมา เราก็เลยกำหนดให้เป็นคลินิกพิเศษค่ะ เป็น Remission Clinic นะคะ ซึ่งก็จัดบริการ เริ่มต้นเนี่ยหนึ่งวันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มวันบริการเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นสามวันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ดีค่ะ แล้วก็ นิยามของ Remission Clinic นะคะ ว่าเป็นการให้บริการที่มีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยเข้าสู่เบาหวานสงบนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ เราต้องอาศัยอะไรบ้าง อาศัยเวลานะคะ ต้องพัฒนาทักษะของทีมนะคะ ให้มีทักษะในการดูแลผู้ป่วยเข้าสู่เบาหวานระยะสงบได้ ต้องทำงานเป็นสหสาขาวิชาชีพค่ะ ทุกคนจะต้องมีบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนในการดูแลผู้ป่วย ไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะ และต้องทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะ เกิดปัญหาตรงไหนต้องมาพูดคุยแล้วก็ปรับเปลี่ยน มันจะไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำนะคะ ต้องค่อยๆพัฒนาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ที่เป้าหมายเราก็หวังผลที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยเขาได้รับการหยุดยานะคะ หรืออย่างน้อยก็คือได้ใช้ยาน้อยที่สุดที่จะควบคุมน้ำตาลในเลือดของเขาได้ ถ้าเขาไม่สามารถหยุดยาได้ นะคะ มีการปรับลดยาที่ถูกต้อง สามารถจะฟื้นฟูสภาวะสภาพว่าสภาพ สภาวะแทรกซ้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาไตเท้าของผู้ป่วยที่เกิดขึ้นในระยะแรก แล้วก็ลดน้ำหนักผู้ป่วยค่ะ ดังนั้นในการจัดบริการเราจะมีทางเลือกให้แก่ผู้ป่วยนะคะ เราจะเราจะไม่ได้มีแค่ option เดิม option เดียว ไม่มีทางเลือกเลยนะคะ คนไข้สามารถจะเลือกได้ว่าคุณอยากจะรักษาแบบรับยา กับแพทย์ทั่วไปอ่ารับยากลับบ้าน หรือจะเข้าสู่ ดี เอ็ม Remission แต่กลุ่มที่เราจะบังคับเลยก็คือกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ดำเนินงานมาเนี่ย กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ สำเร็จได้เร็วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะอัตราความสำเร็จเนี่ยสูงด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องพูดคุยกับทีม เอ็น ซี ดี นะว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่เนี่ยต้องนัดเข้าคลินิก Remission เลยนะคะ สำหรับ อุปกรณ์ที่เราให้ผู้ป่วยไปใช้ที่บ้านนะคะ ก็ต้องมีการ self monitoring เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ป่วยได้รับคำแนะนำแค่ว่าคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาหารแบบนี้นะ ออกกำลังกายแบบนี้นะ แต่ไม่มีตัววัดค่ะ ถามว่าคนไข้จะทำได้นานแค่ไหน ดังนั้นอะไรก็ตามที่สามารถจับต้องได้ เห็นเป็นตัวเลขวัดได้ เขาก็จะมีแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนนะคะ ผู้ป่วยจะได้รับการเจาะเลือดติดตามค่าน้ำตาลนะคะ วัดความดันที่บ้าน มีอุปกรณ์ติดตามนับจำนวนก้าวนะคะ หรือ pedometer แล้วก็ในกลุ่มที่ไม่มีอุปกรณ์ในการนับก้าวเราก็ติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีอยู่ในมือถือค่ะ ให้เขาได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็มีช่องทางในการสื่อสารกลับมายังโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็จะลิงก์กับ แพลตฟอร์มที่โรงพยาบาลเพื่อให้เขาเห็นเป็นข้อเก็บเป็นรวบรวมข้อมูลผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ แล้วก็แนะนำสนับสนุนอาหารที่มี glycemic index ต่ำให้แก่ผู้ป่วยนะคะ โดยเฉพาะข้าวกล้องค่ะ และเพิ่มช่องทางการสื่อสารติดตามผู้ป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อุปสรรคปัญหาในการปฏิบัติตัว หรือว่าการเกิด complication ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น acute complication หรือว่า chronic complication นะคะ นอกจากนี้เราก็มีสมุดบันทึกให้แก่ผู้ป่วยนะคะ ในการติดตามค่าน้ำตาลค่ะ รวมถึงกิจกรรมทางกายนะคะ อันนี้ปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบของสมุดบันทึกแล้วนะคะ ก็คือให้บันทึกอาหารด้วยนะคะ ซึ่ง ในช่วงแรกที่นัดนะคะ เราก็จะนัดคนไข้ถี่หน่อย ในช่วง visit หลังจาก visit แรกที่เจอกันเนี่ย visit ที่สองเราก็จะนัดประมาณสองสัปดาห์ เพราะว่าเราให้คนไข้เจาะเลือดถี่นะคะ เช้าและเย็นอ่า หลังจากนั้นก็มาเรียนรู้กันค่ะ เจาะอย่างเดียวไม่ได้นะคะคนไข้จะเจ็บตัวอย่างเดียวไม่ได้ต้องเกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะ เขาจะต้องรู้ว่า ในการปรับเรื่องอาหารของเขา การปฏิบัติตัวเรื่องของการกิจกรรมทางกายของเขาเนี่ย สามารถจะช่วยลดน้ำตาลได้ดีจริงไหม เกิดอาการข้างเคียงอะไรบ้าง แล้วก็จะต้องเอ่อรีบปรับยาให้แก่ผู้ป่วยนะคะ ก็จะเป็นการพูดคุยสื่อสารค่ะสำหรับบุคลากรทีมสาขาวิชาชีพที่จะดำเนินการให้บริการนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแพทย์หนึ่งคนนะคะ พยาบาลสองคน นักวิชาการสาธารณสุขหนึ่งคน นักโภชนากรหนึ่งคนค่ะ เภสัชกรแล้วก็นักกายภาพบำบัดค่ะ ซึ่งทุก ทั้งทีมนะคะ เราก็จะมาสื่อสารกันนะคะ ว่าแต่ละคนมีบทบาทหน้าที่อย่างไรนะคะ ในส่วนของ อันดับขั้นตอนแรกหลังจากที่ป่วย เข้ามาในคลินิกนะคะ เราก็จะมีการประเมินนะคะ ปัจจัยทางสุขภาพ ความพร้อม พฤติกรรมสุขภาพของผู้ป่วยนะคะ โดยคุณพยาบาลจุดซักประวัติ และซึ่งจะส่งข้อมูลพวกนี้ค่ะ ให้แก่แพทย์ เพื่อที่แพทย์จะได้ทำ แผนการรักษา ทำ shared care plan ร่วมกับผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ประเมิน state of change เนาะ หลังจากนั้นผู้ป่วยเมื่อเราทราบแผนการรักษาร่วมกันแล้วเนี่ย เราก็จะส่งผู้ป่วยกลับสู่พบ exit nurse นะคะ เพื่อจะทบทวนแผนการรักษา สอนวิธีการเจาะเลือด การปฏิบัติตัว การลงบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็ช่องทางในการติดต่อเข้าสู่เข้ามายังโรงพยาบาล ผู้ป่วยรายใหม่ทุกรายจะต้องพบนักกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อที่จะได้ดูแลในเรื่องของการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเขา ผู้ป่วยบางคนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุค่ะ ปวดเข่า เราจะได้ให้เขาไปเดินไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอุปสรรคนะคะ ที่เขาจะปรับเปลี่ยน ดังนั้นก็ต้องเลือกกิจกรรม การออกกำลังกายที่เหมาะสมแต่ผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ แล้วก็มีการติดตามด้วยนักกายภาพบำบัดด้วยนะคะ ส่วนนักโภชนากรเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญมากๆในการปรับเปลี่ยนเรื่องของอาหาร เพราะผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยรูปแบบการใช้ชีวิตแตกต่างกัน อาชีพแตกต่างกัน อาหารที่กินก็แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเราจะให้ปรับทุกคนปรับเหมือนกันหมดคงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ การปรับรูปแบบของอาหารก็เป็นเฉพาะรายเนาะ ในส่วนของการปรับอาหารเราอาจจะไม่ได้ป้องเราจะไม่สามารถปรับได้จากหน้ามือเป็นหลังมือ ให้เขาค่อยๆปรับนะคะ ให้เขาคิดเองว่าเขาจะปรับอะไรได้แล้วค่อยๆเปลี่ยนเพิ่มขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อย อันนี้ก็จะเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเภสัชกรนะคะเขาก็จะติดตามเฝ้าระวังในเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์จากยานะคะรวมถึงการตรวจสอบมื้ออาหารกับยาด้วยนะคะพบว่าผู้ป่วยเนี่ยที่น้ำตาลในเลือดต่ำ พบว่าเขากินอาหารตรงตามเวลาที่อยู่บนฉลาก กินยาตรงตามฉลากแต่ไม่ได้กินอาหารหลังกินยา นะคะ ซึ่งอันนี้ก็มีการปรึกษากลับมายังแพทย์เพื่อให้ปรับเรื่องของอาหารและยาให้ตรงกันค่ะ เรานำเทคโนโลยีมาใช้ในการติดตามผู้ป่วยนะคะ ผ่านทาง ไลน์ โอ เอ ข้อดีก็คือช่วยในเรื่องของความเป็นส่วนตัว ผู้ป่วยแต่ละรายจะไม่เห็นข้อมูลกันนะคะ มีแอดมินก็คือเป็นบุคลากรที่อยู่ในทีม Remission ของเราในการตอบคำถามนะคะ เมื่อผู้ป่วยกลับไปบ้านแล้ว สิ่งแรกที่พยาบาลที่เป็น case manager ทำก็คือจะต้องติดติดตามผู้ป่วยกลับไปค่ะว่า กลับไปแล้ว สามารถทำได้ไหม ไม่เข้าใจตรงไหน ใช้อุปกรณ์เป็นหรือเปล่า แล้วก็ สามารถลงบันทึกข้อมูลได้หรือไม่นะคะ อีกอันนึงที่เราใช้ในช่องทางในการติดต่อก็คือการวาง emergency care plan ค่ะ คือกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยเขามีอาการน้ำตาลในเลือดต่ำ ทุกคนจะได้รับคำแนะนำในเรื่องของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ และค่าน้ำตาลที่เป็นจุดเตือนนะคะ ว่าเขาจะต้องติดต่อเข้ามา เมื่อผู้ป่วยเกิดอาการน้ำตาลน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยเขาจะต้องเจาะน้ำตาลค่ะ เรากำหนดไว้ว่าถ้าน้ำตาลต่ำกว่า เก้าสิบ นะคะ เราจะใช้ค่าน้ำตาลที่ไม่ได้แบบเท่ากับเกณฑ์ ตามนิยามทางการแพทย์นะคะ ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบ หรือมีอาการเนาะก็ให้รีบเจาะน้ำตาล แล้วก็มีการแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเบื้องต้นนะคะ ผู้ป่วยรายนี้เขามีอาการน้ำตาลในเลือดต่ำก็คือใจสั่น เจาะน้ำตาลไปเหลือแค่ หกสิบสี่ นะคะ ก็มีการปฏิบัติตัวเบื้องต้นไปแล้ว แล้วก็ติดตามติดต่อเข้ามาใน ไลน์ โอ เอ นะคะ ซึ่งคุณเภสัชกรเนี่ยเขาก็จะดูว่ายาผู้ป่วยมีอะไรบ้าง แล้วก็ consult แพทย์เพื่อปรับยาก่อนที่จะถึงนัด แล้วก็นัดผู้ป่วยให้เร็วขึ้นหรืออาจจะ telemedicine นะคะ ผลการดำเนินงานนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็มีผู้ป่วยที่เข้าร่วมนะคะในคือจะบอกว่าในคลินิกเอ่อ Remission เนี่ยเราจะมีทำทั้งเบาหวานแล้วก็ความดันนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานเข้าร่วม สี่ร้อยหกสิบสอง คนนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยความดันเข้าร่วมทั้งหมด ห้าร้อยสี่ คนค่ะ มีผู้ป่วยที่ควบคุมโรคได้ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่เข้าร่วมในคลินิกค่ะ ผู้ป่วยเอ่อความดันสามารถควบคุมความดันได้ดีถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมีผู้ป่วยหยุดยาได้ สี่สิบเจ็ด คนค่ะ จาก สี่ร้อยหกสิบ ก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ในช่วงของการลดยา สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ส่วนความดันสามารถหยุดยาได้ สามสิบแปด คน แล้วก็ลดยาได้ สองร้อยสิบเอ็ด คนค่ะ กลุ่มคนไข้เหล่านี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเข้มข้น ดังนั้นจะได้ลดทั้งการลดน้ำหนักด้วยนะคะ ซึ่งการลดน้ำหนักรวมแล้วเนี่ยสองปีที่ผ่าน สามปีที่ผ่านมานะคะ เราก็ลดน้ำหนักลงได้ สามพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมค่ะ ทั้งสองคลินิกนะคะ แล้วก็อันนี้ผู้บริหารน่าจะชอบ ลดมูลค่ายาได้ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คนไข้เราไม่ได้มีแค่ในโรงพยาบาล เรายังมีอยู่ในรพสตด้วยนะคะ ซึ่งในของอำเภอกาญจนดิษฐ์ของเราเนี่ย มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวทั้งหมด สี่ คน แล้วก็แบ่งพื้นที่โซนรับผิดชอบ catchment area เนี่ยทั้งหมด สี่ โซนนะคะ ก็มีการบูรณาการร่วมกันภายในทีมแพทย์นะคะ มีการสอนทักษะต่างๆ เพราะว่าเราจะต้องไปเตรียมทีมรพสตนะคะ ในการดูแลผู้ป่วยเข้าสู่ ดี เอ็ม Remission ด้วย ซึ่ง การขับเคลื่อนก็คือเริ่มทำในปี หกหก นะคะ ก็มีการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการ ไพลอต เนาะ มีรพสตนำร่องค่ะ การขับเคลื่อนนี่ก็คือพัฒนา คุณภาพในการดูแลก็คือสร้างสมรรถนะที่เหมาะสม เพิ่มความรู้นะคะ อบรมทักษะการสื่อสารใหม่ การดูแลผู้ป่วยโดยนำ role model ในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ มาเป็นทีมวิทยากรร่วมนะคะ แล้วก็เชิญ นายแพทย์เอกพลนะคะ มาเป็น วิทยากรในการปรับเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยน mindset ทีมก่อน ก่อนที่จะไปเปลี่ยนผู้ป่วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือพาไปศึกษาดูงานค่ะ ที่อำเภอบ้านตาขุนก็จะมีรพสตที่เขาทำดำเนินงาน ดี เอ็ม Remission อยู่แล้วนะคะ ทั้งรพสตบ้านเขาพังแล้วก็พรุไทย หลังจากนั้นก็มาประชุมกันค่ะ ก็คือจัดบริการ ดี เอ็ม Remission ขึ้นที่รพสตกรูดค่ะ ซึ่งเป็น catchment area ของดิฉันเองนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็ให้ทางทีมเขาดีไซน์เองนะว่าเราจะนัดวันเพิ่มไหมนัดคนไข้มาแยกกัน แต่ปรากฏว่าของทีมเนี่ยเขาก็จะทำในคนไข้ทุกรายโดยปรับบริการรูปแบบบริการคนไข้ทั้งหมดนะคะ เดิมทีเนี่ยคนไข้ก็จะมาแค่เจาะเลือดยื่นสมุดแล้วก็รับยากลับบ้าน ตอนนี้ก็คือเราปรับบริการนะคะ เนื่องจากว่าทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด มีแค่พยาบาล นวก แพทย์แผนไทย ไม่มีนักไม่มีนักโภชนาการ ไม่มีนักกายภาพบำบัด ไม่มีเภสัชกร เราจะช่วยยังไงให้เขาจัดบริการได้นะคะ ก็มีการ แบ่งหน้าที่รับผิดชอบค่ะ นวกเขาจะทำหน้าที่ในการเป็นครูกรนักโภชนาการนะคะ ก็มีการจัดอบรมความรู้ให้แก่นวกในการประเมินทักษะทางด้านโภชนาการ แล้วก็การให้คำแนะนำนะคะ ส่วนแพทย์แผนไทยก็จะช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการปวดเข่าหรือปวดเท้าในผู้ในผู้สูงอายุค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ได้สื่อสารไปยังทีมอสมนะคะ ซึ่งจะเป็น แพทย์ประจำบ้าน ในการติดตามค่าน้ำตาลเพราะอุปกรณ์มีอยู่อย่างจำกัดเราไม่สามารถที่จะให้อุปกรณ์คนไข้กลับไปได้ทุกคนก็อสมเขาจะมีจุดให้บริการในการเจาะน้ำตาลนะคะสัปดาห์ละสองวันของแต่ละหมู่บ้านเนาะก็ผู้ป่วยก็จะไปเจาะเลือดแล้วก็ลงบันทึกข้อมูลนะคะก็จะมีเกณฑ์ว่าถ้าผู้ป่วยน้ำตาลต่ำเท่าไหร่ที่จะต้องปรึกษาเข้ามานะคะก่อนวันนัด อ่า และมีการรณรงค์ให้มีการออกกำลังกายประจำหมู่บ้านด้วยเพื่อลดให้ผู้ป่วยสามารถลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อได้นะคะก็มีการส่งรูปเข้ามาประกวดกัน สำหรับการดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสามารถหยุดยาผู้ป่วยได้ สิบห้า คนนะคะมีผู้มีผู้ป่วยที่เข้าร่วม โครงการเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า คนนะคะหยุดยาได้ สิบห้า คนลดยาได้ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม คนนะคะแล้วก็ลดน้ำหนักได้ประมาณ สอง ปีเนี่ย ห้าร้อย กิโลกรัม ก็จะเห็นได้ว่ารพสตกรูดค่ะเป็นรพสตที่ถูกเรียกบ่อยมากในที่ประชุมนะคะเพราะว่า ดูค่าน้ำตาลที่ควบคุมได้ดีเราไม่เคยเขาไม่เคยทำได้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแต่พอปรับรูปแบบกระบวนการใหม่เนี่ยพบว่าผู้ป่วยใน ตำบลกรูดเนี่ยที่มีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนน่ะสามารถที่จะควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นนะคะปัจจุบันก็อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในเมื่อกรูดทำได้ที่อื่นก็ทำได้นะคะก็ขยายผลค่ะให้ทำทุกรพสต นะคะโดยการประชุม เอ็น ซี ดี Board ของอำเภอ สื่อสารไปยังผอ.รพสตนะคะแล้วก็มีทีม วิทยากรจากโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์เนี่ยค่ะลงไปช่วยทุกรพสตเลยในการเข้าไปสอนทักษะนะคะอบรมความรู้แล้วก็ ออกแบบรูปรูปแบบบริการรวมถึงการสื่อสารถึงปัญหาของแต่ละรพสตนะคะนี่ก็จะเป็นรูปของการลงหน้างานนะคะ ดังนั้นในอำเภอกาญจนดิษฐ์นะคะ จากที่เราไม่เคยทำได้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีหก หกห้า หกเราทำเฉพาะในโรงพยาบาล แต่ว่ามันเป็นคอขวดเพราะว่าคนไข้เยอะแต่ว่าเวลาเราน้อยเราก็มาเพิ่มบริการให้ผู้ป่วยเข้าถึงได้ในระดับรพสต ทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะคะก็สามารถที่จะควบคุมน้ำตาลคนไข้ได้ดีขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของในระดับอำเภอ เมื่อดูเปรียบเทียบนะคะของแต่ละตำบลจะเห็นได้ว่าในปีหกหกนะคะ มีทั้งหมดเรามีทั้งหมดสิบเจ็ดตำบลนะคะมีตำบลที่ควบคุมน้ำตาลได้ดีแค่สองตำบล นะคะแต่พอขับเคลื่อนรูปแบบของ ดี เอ็ม Remission ผู้ป่วยในระดับของทุกตำบลนะคะสามารถที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในทุกตำบลนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนทำงานนะคะแม้ว่าจะเป็นแค่ตัวเลขแต่เรารู้ว่าการที่เราทำแบบนี้เนี่ย คนไข้ของเรามีโอกาสที่จะลดการเกิด complication ได้นะคะ แล้วจากการเรียนรู้นะคะเราก็เปรียบเทียบค่ะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะให้สื่อสารกับทีม วิชาชีพนะคะว่าการดูแลผู้ป่วยเบาหวานตอนนี้มันมีระยะสงบแล้วมันอาจจะไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายแบบ เหมือนโรคทางศัลยกรรมแต่มันหายแบบมีเงื่อนไข คือหายแล้วต้องมีการติดตามแล้วก็ต้องควบคุมโรคอย่างต่อเนื่อง โรคทุกโรคตอนนี้คือเราใช้เทคโนโลยีนะคะมามาช่วยในการดูแลโรคนะคะโรคทางศัลยกรรมเราใช้เทคโนโลยีจากที่ผ่าตัดเปิดหน้าท้องเราก็สามารถที่จะผ่าตัดส่องกล้องได้แต่โรคทาง เอ็น ซี ดี อะค่ะเราต้องพัฒนา soft skill ค่ะเราจะพูดยังไงให้คนไข้เปลี่ยนพฤติกรรมเราจะพูดยังไงให้ครอบครัวมาช่วยเหลือพูดยังไงให้ทีมเราทำงานได้นะคะเราอย่ามองแค่ว่า เอ็น ซี ดี คือสำหรับ อาถามว่าค่าเฉลี่ยอายุของเจ้าหน้าที่ใน เอ็น ซี ดี คลินิกอะค่ะ เท่าไหร่คะ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม วัยห้าสิบอัพเนาะเพราะว่า ไม่อยากอยู่เวรดึก เนาะ แต่ตอนนี้เราต้องปรับ mindset ทีมเราใหม่ค่ะถ้าอยากทำงาน เอ็น ซี ดี ก็ต้องมีทักษะในการทำงาน เอ็น ซี ดี นะคะ โรคทางศัลยกรรมอาจจะหายได้ภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงหลังผ่าตัดเนาะแต่โรคทาง เอ็น ซี ดี เราต้องใช้เวลา หก เดือนถึง สิบสอง เดือนค่ะดังนั้นทำแล้ว สอง เดือน สาม เดือนคนไข้เรายังไม่ดีอย่าเพิ่งท้อนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะการเปลี่ยนนิสัยในเรื่องของการกินถามว่าเราทำทำเองเนี่ยเราทำยากไหมยากนะกว่าเราจะหยุดกาแฟใส่นมได้ไปกินอเมริกาโน่ เรายังทำยากเลยนะคะดังนั้นคนไข้ก็เหมือนกันค่ะ ต้องอาศัยเวลานะคะดังนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนโรค เบาหวานเป็นโรคใหม่ เราต้องมีกลยุทธ์ใหม่นะคะเราต้องมี mindset ใหม่ มี competency ทักษะในการดูแลใหม่ แล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้ ค่ะก็เป็นที่มาของการดำเนินงาน เอ็น ซี ดี หายได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เราเมื่อพิจารณาวิเคราะห์ตาม Six Building Blocks นะคะ ในระยะแรกเนี่ยจัดบริการที่โรงพยาบาลบ้านตาขุนที่เดียวนะคะพอระยะที่สองในปีหกหกเราเพิ่มมาเป็นห้าโรงพยาบาลและระยะที่สามมีการขับเคลื่อนในระดับจังหวัดนะคะก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบ สิบเอ็ดถึงสิบสามโรงพยาบาลนะคะนอกจากนี้นะคะ งาน เอ็น ซี ดี ภาระงานเพิ่มเนาะ เราใช้เวลาในการดูแลทีมโรงพยาบาลที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยสิบสองเดือนโดยอาศัยการศึกษาดูงานนะคะมี classroom training lecture แล้วก็ workshop แล้วก็มี coaching and mentoring แล้วก็มีระบบ consult นะคะ ทีนี้ งานเพิ่ม คุณภาพงานด้วยใช้เวลาด้วยถ้าเราไม่เพิ่มคนเราเป็นยังไงคะ ผู้บริหารกำลังฝันอยู่ค่ะดังนั้นนะคะในการปรับรูปแบบของการดำเนินงาน เอ็น ซี ดี Board ระดับจังหวัดเราปรับทีม ที่อยู่ใน เอ็น ซี ดี Board ใหม่นะคะเดิมทีจะเป็นแค่ Case Manager ค่ะเราปรับให้มีทั้ง System Manager Case Manager แล้วก็ผอ.โรงพยาบาลนะคะ System Manager ก็ประกอบไปด้วย หัวหน้าฝ่ายการพยาบาลแล้วก็มีท่านสสอนะคะแล้วก็มีผอ.รพสตค่ะมารับฟังปัญหานะคะแล้วก็ช่วยในการขับเคลื่อนวางแผนร่วมกันนะคะพัฒนากรอบอัตรากำลังค่ะเพิ่มกรอบอัตรากำลังเดิมทีโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลไม่มีนักโภชนาการดังนั้นโรงพยาบาลจำเป็นต้องจ้างนักโภชนาการเพิ่มนะคะส่งพยาบาลไปเรียน Case Manager เพิ่มเนาะ ทำให้นักกายภาพบำบัดเภสัชกรเข้ามามีส่วนร่วมใน ดี เอ็ม Remission เพิ่มกรอบยาค่ะเดิมทีกรอบยา เอส จี แอล ที ทู เนี่ยจะอยู่ในโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลทั่วไปนะคะแต่เรารู้ว่า เอส จี แอล ที ทู คือยาอันดับแรกนะคะใน guideline ดี เอ็ม ดี เอ็ม ดังนั้นถ้าผู้ป่วยเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงได้ เราก็พัฒนากรอบยาให้มีในรพชได้โดยที่มีอาจารย์ที่เป็น endocrine นะคะเขาก็จะมา สอนในเรื่องของกระบวนวิธีการใช้ยาคำแนะนำการเฝ้าระวังแล้วก็การติดตามนะคะ และการในการดำเนินงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราปรับรูปแบบการทำ Remission Clinic นะคะโดยมีโรงพยาบาลแม่ข่ายเนี่ยสองโรงก็คือโรงพยาบาลบ้านตาขุนกับโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ซึ่งอยู่คนละฝั่งกันของจังหวัดนะคะก็จะแบ่งโซนรับผิดชอบโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่ายลูกข่ายของตัวเองนะในการรับ consult นะคะในการ ลงไปดูหน้างานให้นะคะ มีผู้ป่วยที่ได้รับการหยุดยาแล้วเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะคะลดยาได้ สามพัน คนลดน้ำหนักได้ แปดพันหกร้อย กิโลกรัมแล้วก็ลดค่ายาได้ประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะ สี่แสน เก้าแสนสี่หมื่น บาทเราถูกต้องค่ะ และผลลัพธ์ของการดำเนินงานที่เรา พยายามมาอย่างต่อเนื่องนะคะจากปีหกสองเราไม่เราคิดว่าการที่จะทำให้อำเภอจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ย พ้นเหนือน้ำเขตสีแดงเส้นสีแดงนั้นเห็นไหมคะ เป็นเส้นที่ทุกคนพยายามแหวกว่ายขึ้นมาเนาะทุกๆปลายปีอ่ะเออ ปรากฏว่าปีหกสอง สามโรง นะคะแต่ปีหกเจ็ดอะค่ะเราก็ เกินคาดนะคะเป็นผลของการทุกคนที่พยายามต่อเนื่องกันมา และในปีหกแปดค่ะในระดับเขตสิบเอ็ดนะคะ อ่า อันนี้ของปีหกแปดค่ะทุกในปีหกแปดเนี่ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็อ่า เพิ่มยอดของการควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้นเป็น สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ระดับเขต สิบเอ็ด ก็ ถือว่าขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้โม้แต่ว่าอยากบอกเฉยๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ในระดับประเทศนะคะ ตอนนี้ก็เราขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นความพยายามที่ยาวนานใช้เวลา แต่ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันนะคะ มันเกิดขึ้นได้ มันไม่ใช่ภาพฝันแล้วนะคะ ก็อยากจะส่งท้ายไว้ค่ะว่า สองลำดับล่างสุดอะค่ะ ที่เบาหวาน เอ็น ซี ดี แล้วรับยาเดิม คุมได้ไม่ดีแล้วเพิ่มยาค่ะ อันนี้มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ถ้าทุกคนปัจจุบันนี้การที่ทำงาน เอ็น ซี ได้จะต้องลดยาเป็นหยุดยาเป็น เราจะทำให้เราทำการทำงานของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้น และข้อคิดที่ได้จากการทำงานมานะคะ ไม่มีใครที่ไม่ประสบความสำไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จโดยไม่พยายามทำสิ่งใหม่มาก่อนนะคะ การไปถึงเป้าหมายได้เราต้องอาศัยความอดทนและทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีม เอ็น ซี ดี ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ คือคือจากที่อาจารย์ได้นำเสนอเนี่ยคือเราเห็น เห็นโอกาสที่เราจะ จัดการโรคเบาหวานได้มากขึ้น เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราจัดแบบการแบบได้แล้วก็ไม่ได้กลับไปกลับมาจนจนถึงจุดหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้ไปคุยได้ที่ได้ได้คุยกับอาจารย์เอกพล ที่ที่ได้ได้เริ่ม เบาหวาน เบาหวานหายได้ที่บ้านตาขุนนะครับ อาจารย์พูดอย่างหนึ่งว่า คนไข้เขาไม่รู้ว่าเบาหวานมันหายได้ แล้วก็หมอก็ไม่รู้ว่าเบาหวานหายได้ แล้วก็ไม่เคยไปบอกเขาว่า มันหายได้จนกระทั่งเขาเกิด complication แล้วพอเราใช้วิธีนี้นะ คนไข้เบาหวาน แต่ complication มันอยู่กับเขา ซึ่งซึ่งมันเสีย ทั้งทั้งที่เขาควรจะได้ทำตั้งแต่เริ่มแรก นะครับ เพราะนั้น แล้วก็เห็นว่าโมเดลตั้งแต่ generation ของอาจารย์เอกพลจนรุ่นที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์เนี่ย แล้วก็ของที่สุราษฎร์มันดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะโมเดลเก่าเนี่ยเรามุ่งที่ระดับน้ำตาล ใช่ไหมฮะแต่เราก็ไม่เคยจัดการมาได้สักที แต่โมเดลใหม่เราจะไปมุ่งที่ ดี เอ็ม remission ซึ่งทำให้ระดับน้ำตาลมันดีขึ้นด้วยครับ ขอบคุณนะเตรียมคำถามไว้นะเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ